Of want is always painful. ความรู้สึกต้องการนั้นเป็นความทุกข์เสมอ เป็นความทุกข์เสมอ เพราะฉะนั้นท่านที่พ้นไปเสียจากภวาสวะจึงมีความโปร่งเบาและมีความสุข ไม่มีความดิ้นรนไม่มีความหวังไม่ต้องหวัง สิ่งใด ความหวังเป็นธรรมดาของโลกียชนนะครับ ตราบเท่าที่ยังเป็นโลกียชนติดอยู่ในโลกียธรรม ก็ย่อมจะมีความหวังบ้างเป็นธรรมดาแต่ว่าท่านที่ พ้นไปจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็มีชีวิตอยู่โดยไม่ต้องหวัง อะไรจะเกิดมันเกิดเอง แล้วนอกจากนี้ท่านก็ได้มากำหนดรู้ความจริงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเป็นสังขาร เคยได้รับความสุขอย่างไร แล้วก็มัน คนก็อยากจะแสวงหาความสุขเช่นนั้นอีก เพื่อจะให้ได้ความสุขเช่นนั้นอีก แต่ว่าโอกาสที่จะได้ความสุขเช่นนั้นอีกมันก็มีน้อย แล้วก็เมื่อไม่ได้ก็เป็นทุกข์ เมื่อไม่ได้ก็เป็นทุกข์เพราะงั้นก็ไม่หวัง ไม่หวังเสียเลยเป็นคนที่ไม่หวังอยู่อย่างไม่ต้องหวัง อะไรที่จะเกิดขึ้นอะไรที่จะได้มันได้เอง อันนี้พูดคนละระดับกันแล้วนะครับ ถ้าในระดับโลกียธรรมหรือว่าโดยทั่วไปนั้นท่านก็สอนให้หวัง หวังแล้วก็ดำเนินอะไรไปเพื่อให้สมหวังแต่ในขณะนั้นมันก็ต้องมีความทุกข์ติดตามไปด้วย ตลอดเวลาแต่ถ้าเผื่อก้าวขึ้นสู่อีกระดับหนึ่ง หรือว่าก้าวขึ้นสู่โลกุตตรธรรมแล้ว ต้องการจะสงัดจากภวาสวะ แล้วมันก็จะเป็นมีชีวิตสดชื่นอีกแบบหนึ่ง ไม่ใช่แบบของโลกียชนที่ติดในโลกียธรรมทั่วไป ท่านผู้ฟังที่เคารพครับยังเหลือ อาสวะอีกข้อหนึ่งคืออวิชชาสวะซึ่งเป็นเรื่องสำคัญยิ่งใหญ่เหมือนกันเอาไว้พูดวันอังคารหน้านะครับวันอังคารนี้เวลาเวลาหมดเสียแล้วครับ ก็ต้องขอยุติการพูดถึง ภวาสวะในวันนี้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมทั้งทางโลกและทางธรรม พึงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันวันอังคารหน้า พบกันใหม่นะครับเวลาสองทุ่มเศษๆสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ นี่คือเสียงธรรมจากมหามกุฏราชวิทยาลัย นะครับ ทุกวันอังคารนะครับเวลา ประมาณ สองทุ่มสิบนาทีนะฮะ ผมวศินทร์ อินทสระจะมาพบกับท่านผู้ฟัง ในรายการวิเคราะห์ธรรม ได้กล่าวถึง กถาวัตถุมาถึงข้อที่สามนะครับคือปวิเวกกถา คือกถาที่สนทนากันหรือชักชวนกัน ให้เป็นผู้ใฝ่ใจในความสงบสงัดในความวิเวก ก็ได้พูดมาหลายครั้งแล้วนะครับ ครั้งนี้อาจจะ อาจจะนะครับอาจจะเป็นครั้งสุดท้าย สำหรับปวิเวกกถาคือถ้อยคำที่